รู้หรือไม่ว่าทำไมสโมสร พีทีประจวบถึงมีฉายาว่าต่อพิฆาตคลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับสโมสร พีทีประจวบครับแรกเริ่มคือสโมสรฟุตบอลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยใช้ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเป็นตราสัญลักษณ์ของสโมสรต่อมาในปีพ.ศ. 2512 ครับก็ได้มีการปรับตราสัญลักษณ์ใหม่ครับโดยคราวนี้ครับนำตราประจำจังหวัดไปอยู่ด้านบนและมีช้าง2เชือกอยู่ด้านล่างครับและพวกคุณรู้ไหมครับว่าช้างเหล่านั้นหมายถึงอะไรช้างเหล่านั้นที่อยู่ในตราสโมสรครับคือช้างป่ากุยบุรีครับที่พบมากในอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับในฤดูกาล 2514 ทีมก็หยุดส่งทีมไป1ฤดูกาลแต่หลังจากที่กลับมาส่งอีกครั้งในปี 2555 สโมสรก็ได้มีการเปลี่ยนตราสโมสรใหม่พร้อมกับฉายาใหม่โดยมีฉายาว่าต่อพิฆาตและตราสโมสรเป็นรูปต่อและพวกคุณรู้ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นต่อก็เนื่องด้วยประธานสโมสรในตอนนั้นอย่างคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนครับมีชื่อเล่นว่าต่อครับก็เลยนำมาใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของสโมสรบวกกับฉายาใหม่ของสโมสรครับและการใช้ตราสโมสรเป็นรูปต่อบวกกับฉายาว่าต่อพิฆาตครับนั่นมีความหมายที่ดีเลยทีเดียวครับในเรื่องของความเป็นเลือดนักสู้และความสามัคคีครับหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดเพิ่มคลิปนี้เป็นไลค์กันโปรดกดแชร์กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ